บุรีรัมย์เชียร์บุรีรัมย์ให้ได้แชมป์ทวงแชมป์กลับคืนครับ
ของเราในฐานะตัวแทนของ
ขอมโบราณ
ชาวยะลา
มีตำนาน
จะร่วมเป็นแรงเชียร์ให้ กับทีมบุรีรัมย์
พระเจ้าชัยสุริยะวรมันสร้างเทวสถานณยอดเขาสูง
ได้เห็นนักฟุตบอลเล่นกันแบบเต็มที่เราได้รู้ว่าเวลาอารมณ์เวลามันยิงเข้าในสนามกับนอกสนามมันต่างกัน
ให้ฝูงชนศรัทธา หน้าตาชาวบุรีรัมย์ จดจำว่าดินแดนแห่งปราสาทนี่คือโอกาสที่ฟ้าประทาน
เราต้องไล่ล่าทวงแชมป์มาคืนให้ได้ เพื่อคนบุรีรัมย์ของเราเพื่อกองเชียร์บุรีรัมย์ครับเพื่อพี่น้องชาวบุรีรัมย์ทุกคนและ แฟนฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสไตล์แบ็ค
ความรู้สึกวันนี้นะครับที่ได้มาดูบอลนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับ โอสถสภานะครับซูเปอร์พาวเวอร์นะครับก็รู้สึกบรรยากาศช่วงนี้ครับหลังสงกรานต์ก็คึกคืนดีนะครับคนดูจะน้อยไปหน่อยแต่ว่ากำลังใจมีให้เยอะแยะเลยนะครับสำหรับนัดต่อไปนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวบุรีรัมย์หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับหรือต่างอำเภอนะครับเข้ามาให้กำลังใจนักเตะนะครับ ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเยอะๆนะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนไปสู่แชมป์ของเราที่เราวางเป้าหมายไว้นะครับสไตล์แบ็คครับ
Let's go บุรีรัมย์บุรีรัมย์ Let's go Let's go บุรีรัมย์บุรีรัมย์ Let's go บุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร กู บุรีรัมย์ กูบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
Let's go บุรีรัมย์บุรีรัมย์ Let's go.